วันนี้ก็พาเด็กน้อยมานอนแก่ง เอฟ ซี นั่งอยู่บ้านเซ็งๆครับผม นอนแก่งสบายๆพักผ่อนนะ เอฟ ซี นี่ไอ้แซก เดี๋ยวมึงทำให้โมโหนะมึงอะ แต่ละร้อยเนี่ยให้เหนื่อย ข้ามไหมดีไม่ข้ามไอ้ถัง มึงนี่ห่างกูไม่ได้เนาะ อะไรหนาไม่รู้ไม่มาเลยแดก บรรยากาศ เอฟ ซี ยามเย็นนะ โอ้บรรยากาศยามเย็น เอฟ ซี หนาวนะช่วงนี้ต้องนอนในป่าครับผม นอนในบ้านไม่ไหวฮะ หนาว เอ้า บรรยากาศแก่งบางระจันวันนี้ครับ เอฟ ซี พอได้นะฮะ แผนกล้องดูโดยรวมครับผม วันนี้ก็พาเด็กน้อยไปอีกหนึ่งคลิปนะ เอฟ ซี เราได้โอกาสลองกล้องใหม่ไปด้วยครับผม พาเด็กน้อยมานอนแก่งก็ไม่มีอะไรมากคลิปของผมก็มีแต่อย่างนี้นะฮะคนชอบก็ดูครับผมเขาไม่ชอบเขาก็ไม่เห็นฮะขอบคุณมากครับผม ต้นตะเคียนต้นนี้ใหญ่นะ เอฟ ซี นะฮะ ใหญ่มากอยู่มาหลายร้อยปีนะแก่งบางระจันครับผม ผมไม่ดูกาฝากนะ เอฟ ซี ธรรมชาติสวยครับผม บรรยากาศยามเย็นนะฮะ พักผ่อนหย่อนใจที่แก่งบางระจันครับผมกับน้องหมาอีกแล้วไปถัง กองไฟไม่พวกจะไม่มาเลย เหนื่อยนะพวกมึงอ่ะ จะฟาดได้ด้วยตัวดีน่ะน่ะน่ะไอตัวดีอ่ะฮะ เนี่ย หน้าสลอนไอตัวดีเดี๋ยวถ้าให้เหนื่อยอ่ะ เนี่ยเสบียงวันนี้ ธรรมชาติก็สวยครับ เอฟ ซี เรามาพักผ่อนหย่อนใจนะ ไม่ซีเรียสอยู่ธรรมชาติ ซีเรียสแป๊บเดียวก็หายครับผม นี่ฮะนี่ต้นเต็งตานี เอฟ ซี เห็นไหม มีกาฝาก อยู่ตรงนั้นด้วยครับผม กาฝากนี่ก็โอ้โหเรียกกาฝากแผงมานะ